โอ้ยจะเป็นอยากแต่กูเนาะอันแม่พวกแม่มาละบ้าผู้ชายลืมลูกลืมเต่านี่ ลูกกับบ่คือหมูจะเบิ่งทรงผมกับบ่คือหมูยังให้มันลืมอยู่ ชื่ออะไร เอาบอกน้ำตะกอนแม่ไปไหน ก็จะหาแม่ให้เนี่ย เอาตังไปก่อน100เอา จ้างให้หาแม่ประกาศช่วยกัน แม่ชื่ออะไร ใคร เดี๋ยวประกาศหาแม่ชื่ออะไรครับ แม่ชื่ออะไร แม่ชื่ออะไรลูก เอาพ่อก็ได้พ่อชื่ออะไร ประยุทธ์บ้าหรือเปล่าไม่ใช่แล้ว เข้าใจผิดป่ะลูกอันนั้นนายกเรานะ พ่อชื่ออะไรนะ อ่ะแม่คางแบบไหนเวลาทำกับพ่อ เวลาแม่มีอะไรกับพ่อแม่คางยังไงนะ แม่คางแบบนี้เหรอลูก อาปากกานะครับ เด็กน้อยอายุประมาณ9 ขวบเท่าไหร่ลูกประมาณ8 ขวบเนาะ4 ขวบ5 ขวบ6 ขวบแหละไม่เกิน7อะ มัดจุกอยู่ ถ้าแม่คนไหนมางานแล้วอาจจะแบบช่วงคนชุลมุนเนาะ อาจจะแบบเหยียบกันบ้างก็ถกเท้าขึ้นด้วยนะ มันคนเยอะเขาจะอยู่กับคนดังมาดูคนดังมันก็จะวุ่นวายหน่อย คุณแม่มายัง แม่อยู่ไหนนั่นเหรอคุณแม่
อ๋อ นั่นไงเห็นแล้ว
ฮะ ใครเป็นแม่ไอ้จุก อ๋อนะคุณพ่อใช่ไหมครับ คุณพ่อมาแล้วมา เอาลูกไปดูคอนเสิร์ตอ่ะปรบมือให้พ่อด้วย นี่ แสดงว่าพ่อนิสัยดีกว่าแม่เยอะเลย ขอบคุณนะครับ อ่ะหากันเจอแล้ว